สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยมหาแหม่งนะครับผมวันนี้อยู่ที่ กลางทุ่งกลางท่าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเจอบรรยากาศ นะครับผมมีนก ลงมาเล่นนะฮะมาเล่นมาหากินนะครับก็เลย แวะมาถ่ายบรรยากาศ มาฝากทุกคนได้รับชมกันนะครับ นะฮะตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่ ชาวบ้านนะครับผมได้ขุด ขุดทิ้งไว้นะครับผมเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับผม ก็จะเป็นบ่อขนาดใหญ่นะฮะ พอดีมีฝูงนกนะครับผมลงมาเล่นน้ำค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลย แวะลงมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม มันน่าจะเป็นนกนกนางนวลนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมใครที่พอรู้ก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับผม นกค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมว่าวันนี้ บรรยากาศแดด สบายๆนะครับไม่ร้อนมากแล้วก็ลมเย็นๆนะครับ นกก็เลยลงมารวมกลุ่มกันค่อนข้างเยอะนะครับผม นะฮะ เมื่อกี้นี้อยู่แถวใกล้ๆผมนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ผมเดินลงมาเขาตกใจนะฮะก็เลยบินไปที่นู่นหมดนะฮะ ตรงนี้เป็นบ่อที่ขุด เบื้องต้นน่าจะเป็นขุดขายหน้าดินไปนะครับผมแล้วก็พอขุด เยอะๆเข้านะครับผมก็จะ กลายเป็นบ่อขนาดใหญ่เลยนะครับผม น้ำค่อนข้างใสนะครับผมใสสวยมากเลยนะครับ มานั่งชมนกนะครับผมบรรยากาศ ลมเย็นๆสบายๆนะครับผมเนาะกับบรรยากาศที่ มีนกมี ธรรมชาติอย่างนี้นะครับผมให้ทุกคนได้ผ่อนคลายกันนะครับ ก็กับผมก็เช่นเคยนะครับผมนำบรรยากาศธรรมชาตินะครับผมมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับผมโดยที่ ไม่เคยมีเนื้อหาสาระอะไรนะฮะ ดูกันได้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเดินลงมานะครับผมตรงนี้น่าจะหลายพันตัวเลยนะครับ แต่พอเขาเจอผมเดินลงมานะครับผมก็ตกใจนะครับก็บิน บินไปอีกฟากหนึ่งนะครับผมของของคลองตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของ ที่ท่านเห็นตอนนี้มันก็จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพมุมกว้างๆนะฮะ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ตรงกลางที่เห็นนั้นก็จะเป็น เป็นเหมือนสันเกาะสันดอนนะครับผมที่ มันมีเหมือนโขดดินที่ขุดอ่าแมคโครมันขุดไม่ถึงนะครับ นกก็จะลงไปนั่งเล่นกันนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับผมในการพักผ่อนนะครับผมมองดูนกนะครับผม นะฮะเขาตกใจนะเขาบินกันเยอะเลย นะครับผมนำภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับวัน ที่รู้สึกว่า ไม่ค่อย มีอะไรมากมายนะครับผม ถือเป็นการพักผ่อนไปในตัวก็แล้วกันนะครับผมนั่งดูนกไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ให้การติดตามแล้วก็เข้ามารับชมด้วยนะครับ ไว้วันหน้าเจอบรรยากาศดีๆยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมรับดูกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปด้วยบรรยากาศของนกกำลังหยอกล้อเล่นกันอย่างนี้นะครับผมเนาะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ้าผิดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนลา ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวัน